ครับผมสวัสดีครับ ผมเซลนนท์นะครับผมคูโบต้าเจริญชัย สาขาดอนมดแดงนะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P กับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบนี้นะครับ ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับผมโปรฟรีดาวน์นะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับผมจะมี สร้อยคอทองคำนะครับผม ให้นะครับผมหนึ่งเส้นนะครับเนาะ ตอนนี้ ราคานะครับผมตัวรถ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ใบมีด เอฟ ดี หนึ่งหก ซี อี นะครับ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม ผานนะครับผมจะเป็นผานห้านะครับผานพวนนะครับ ราคา สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ โรตารี่นะครับผม เมตรหกสิบห้านะครับเนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับผม มีรุ่นด้านข้างนะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า เดี๋ยวทำเป็นอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้สี่สิบแรงนะครับ ห้าสิบก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวชมรอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมจะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้านหลังให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นหัวแปลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับ ห่างหายไปนานนิดนึงนะครับผมไม่ไม่ค่อยได้ลงใน YouTube นะครับ ช่วงช่วงนี้จะไปลง ที่ TikTok บ่อย นิดนึงนะครับ สำหรับเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์หกห้า สามสองแปด แปดสองสองเก้า นะครับ อีกอีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆนะครับเนาะ ศูนย์หกห้า สามสองแปด แปดสองสองเก้า ครับผม ตัวนี้เป็นเบอร์เดียวกันกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ โอเคครับสำหรับ แอล สี่สิบ นะครับ ครับผมสวัสดีครับ